ครับสวัสดีครับ FC ที่น่ารักทุกท่านนะครับ ก่อนอื่นผมคนคมชอบเกษตรนะครับ ก็ขอขอบคุณ พี่น้อง ที่รัก ที่ติดตาม คลิปของกับผมทำขึ้นมา ตลอดมาแล้วก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับ ครับวันนี้ ผมคมคนชอบเกษตรจะพา มาอัปเดต การวางสายเทปน้ำหยด ในไร่ข้าวโพดนะครับ ซึ่งขั้นตอนของการ วางสาย ต่อไปนั้น จะเป็นยังไง เดี๋ยวคมคนชอบเกษตร จะพามารีวิวการ ประกอบ วางสายน้ำหยด ของไร่ของเรานะครับ ซึ่งอุปกรณ์ของเราก็มี สว่านนะครับ แล้วก็ วาล์ว แล้วก็มี แป๊บ PVC นะครับ ซึ่ง แป๊บ PVC เรา ใช้ข้อต่อ 2 นิ้ว นะครับผม ซึ่งขั้นตอนการวางสายเทปน้ำหยดกับ แป๊บ PVC นั้น ขั้นตอนจะเป็นยังไง เดี๋ยวผมจะพา พี่น้องทำ ดูนะครับผม ตั้งกล้องก่อนนะครับ ขออนุญาตครับผม ครับ ก่อนอื่นเราก็ เจาะ แป๊บ PVC ก่อนนะครับ ซึ่งความห่างของแต่ละ สายของเทปน้ำหยดก็จะห่างกันประมาณ 70 เซนหรือ 75 เซนนี่ครับ เพราะ ข้าวโพดของเราความห่างของแถวก็อยู่ระหว่าง 70 70 75 เซนนะครับ ตามระยะนี้นะครับ ซึ่งดอกสว่านเรา ใช้หัวเจาะ ของ ไม่รู้ของบริษัทไหนผมก็ไม่รู้นะ แต่ว่า ความกว้างของดอกสว่านนี้มันอยู่1เซนจุด6 1.6 เซนนะครับ ซึ่งผมวัดตะกี้เนี่ย ความกว้าง โอเค เดี๋ยวผมจะเจาะให้ดูนะครับ เจาะแป๊บ PVC ก่อน ครับ เริ่มเลยครับผม เจาะเสร็จครับ ก็เอาฝุ่นออกนิดๆหน่อยๆนะครับ เพื่อทำความสะอาดให้เขา ครับ หลังจากนั้นเราก็เอา เขาเรียก ลูกยางกันซึมเข้าไปก่อน เอาด้าน เล็กๆมันเนี่ยเข้า ถ้าอันใหญ่เข้าไปเนี่ย มันจะหลุดเข้าไปข้างในเลย เอาอันเล็กเข้าข้างเล็กนะครับ ข้างเล็กเข้าปิดไปเลย เนี่ยครับ เอา เสร็จแล้ว เราก็เอาน้ำ แปะแปะแปะดูให้มีความเปียกนิดหนึ่งนะครับ เพื่อให้มันลื่นได้เข้าง่าย ขึ้น เราก็เอาวาล์วเข้าเสียบเข้าไปเลยครับ เสร็จแล้วครับ เนี่ย เอาวาล์วเสร็จ แล้วเราก็ดึงสายนะครับ สายเราก็ เตรียมพร้อมไว้แล้วนะครับเพราะ ฝั่งโน้นเราเอาไปผูกไว้แล้ว เราก็ดึงสายมา ดึงมาให้ตึงพอดีหย่อนนิดหนึ่งตึงพอดีเอาให้ กะว่า ให้มันพอดีเอาตึงๆนิดหนึ่งนะครับไม่ต้องเอา มาก ครับ เราวัดเสร็จเราก็ตัดตรงนี้เลย ตัดปึ๊ด นะครับ เสร็จ นะครับ นี่เสร็จ ตัวนี้เสร็จแล้วก็เอาออกไป เอาสายที่เราตัดเมื่อกี้เนี่ย เราก็ ทำแขวะให้เป็นรูอย่างนี้นะครับ นี่รูอย่างนี้ แล้วก็หมุน วาล์วออกนิดหนึ่ง แล้วเอานี้เสียบเข้าไป มันจะมีตัวล็อกของมันเองนะครับเสียบเข้าไปนิดหนึ่งประมาณสักเซน แล้วก็หมุนกลับล็อกนะครับ มันจะล็อกเองของมันอัตโนมัติหมุนกลับ ครับ เนี่ยครับเป็นอันว่าเสร็จนะครับ เนี่ย เสร็จแล้วครับ ต่อไปเราก็ไปจัดสาย ต่อไปเราก็ไปจัดสายตามแนวตามแถวข้าวโพดของเรานะครับ นี่นะครับเนี่ยขั้นตอนการทำ วางสายเทปสายน้ำหยด ก็เสร็จนะครับ มาดูว่า วางสายเทปน้ำหยดของผมเนี่ย ผมใช้ของ ยี่ห้ออะไร ของ ไก่แจ้นะครับ นี่ครับไก่แจ้ ครับความยาวแต่ละม้วนเนี่ยอยู่ประมาณ 1,000 เมตรนะครับแต่ละม้วน ซึ่งความยาวของไร่ของผมนี่120 เมตรนะครับ ผมวางแต่ละเส้นเทปน้ำหยดเนี่ย120 เมตรนะครับ120 เมตร ซึ่ง แป๊บ PVC ของผมนี่ใช้2นิ้ว แป๊บเมมนะครับ2นิ้ว แล้วก็ โน่น ซัมเมอร์ของผม ใช้แรงครึ่ง แรงครึ่งของผมนี่จะส่งน้ำได้ ของเรียวนะครับแรงครึ่งเนี่ยใช้แรงส่งมา ถึงไร่120 เมตรของผมนี่ได้ ลดแต่ละยกแต่ละครั้งนี้ได้25เส้นน้ำหยดอย่างนี้นะครับ25สายเทปน้ำหยด ความยาวแต่ละสายน้ำหยด120 เมตร ครับ ทำได้นะครับ แซ ไม่ใช่แซนะครับเรียวของเรียวไอ้ ซัมเมอร์ยี่ห้อเรียว1แรงครึ่ง นี่ครับผม แรงดันของเขาก็บอกว่าใช้ได้นะครับแรงดันของเรียว1แรงครึ่งนะครับ ครับ ไม่มีอะไรนะครับไอ้การวางสายเทปน้ำหยดก็ จบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับก็ขอขอบคุณ FC ที่น่ารัก ทุกท่านนะครับที่รับชมและติดตาม คลิปของผมยังไงก็ช่วยกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ผมคน ชอบเกษตรด้วยนะครับเผื่อเป็นกำลังใจทำคลิปหน้าให้ได้ชมอีก สวัสดีครับผม